สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องผู้บ่าวน้องคาย Channel นะครับ วันนี้ก็ ไปตกปลามา ไม่ได้สักตัวครับ ก็เปลี่ยนนะครับจาก ตกปลา เพราะว่าจะไป หาหนูบ้างนะครับ จะได้หรือเปล่า ก็วันนี้มาเตรียมอุปกรณ์นะครับก็มาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ครับ ก็มีตะเกียบนะครับแล้วก็ ลวดสลิงนะครับ ครีมตัดคัตเตอร์นะครับ อุปกรณ์ทำ ที่ดักหนูนะครับก็มาดูครับวิธีทำครับ ครับก็มาเริ่มกันเลยครับ นี้ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทนะครับ มาลองดูนะครับว่าจะได้หนูกี่ตัวหรือไม่ได้เลย สีแห้วหรือสีมันครับ แห้วดักหนู นี่ ประมาณฟุตหนึ่งนะครับลวด เราก็ ทำเป็นบ่วงแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นรูๆแบบนี้นะครับเห็นบ่ นี่นะ เอาก็เอานี่สอดใส่หูมันครับ <coughs> มันจะได้เป็นแบบนี้เนาะ ปึ๊บ สามนิ้วครับ สามนิ้วที่ กับหัวหนูเนาะ ลักเข้ากับเอาไก่ไก่หู้นึง แบบนี้ แค่นี้เองครับ แล้วแล้วหนึ่งอันครับ ครับตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับ ยี่สิบอันครับนี่ครับ มา มาไปกันเลยครับมานี่ ไปกันเลยครับ ใส่หนูกันเลย ไปครับ ครับตอนนี้ ก็มายามหนูนะครับ ใส่บ่วงไว้ครับ ก็ประมาณยี่สิบหลังไม่รู้ว่ามื้อนี้จะได้จักโตครับก็มาลุ้นไปตามๆกันครับ ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ อ่า นี่ครับ หนึ่งตัวครับ ติดบ่วงหนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเอาหนูกันด้วยครับ ครับก็ได้แค่ตัวเดียวเนาะครับวันนี้ก็เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้บ่าวหนองคายน้ำครับสวัสดีครับ